สวัสดีค่ะ มื้อนี้เบียร์จะมานำเสนออาหารเสริมสองตัวนี้เนาะค่ะเนาะ อันนี้เป็น Acerola Cherry อันนี้เป็น Coenzyme คิว เท็น นะคะ จริงๆสองตัวนี้เอ่อที่เบียร์เลือกกินเพราะว่ามัน คือไปอ่านเบิ่งในเน็ตมาน่ะ คือเนี่ยยี่ห้อเนี่ยวิสตราเนี่ย อาหารเสริมยี่ห้อเนี่ย มันดี คือว่าแล้วมันหาซื้อง่ายราคาก็ถูก ซองหนึ่งมีเจ็ดเม็ด ตัวนี้ อ่า Acerola Cherry ตัวนี้หกสิบบาท มีเจ็ดเม็ด ตัวนี้ Coenzyme คิว เท็น นี่ก็มีเจ็ดเม็ดคือกัน คือว่าสองตัวนี้ซองหนึ่งซองนี้ห้าสิบบาท ซองนี้หกสิบบาท หาซื้อง่ายในเซเว่นแล้วก็เออเบียร์คิดว่าของในเซเว่นเนี่ยมันเป็นของที่แบบว่า เขาคัดสรรมาดีแล้วเขาถึงเอามาวางไว้ใน shelf ในเซเว่นนะคะ เชื่อถือได้แน่นอน ทีนี้ก็ก่อนเราสิกินอาหารเสริมตัวใดเราก็ต้องแบบว่าไปค้นเบิ่งในอินเทอร์เน็ตก่อนว่าอันใดมันดีเนาะ จริงๆแล้วมันมีหลายแรงซุมื้อนี้อาหารเสริมมันหลายแล้วแต่ว่าเราสิเลือกกินอันใดและเบียร์อยากจะบอกว่าอาหารเสริมทุกอย่างนะคะ มันมีเวลาของมันสิแบบว่ากินแค่ซองเดียวหรือกินแค่เม็ดเดียวแล้วเห็นผลมันบ่มีหรอกค่ะ มันต้องกินแบบว่าเดือนหรือสองเดือนจั่งซี้มันถึงจะเห็นผลมันถึงจะแบบว่า เออเห็นความเปลี่ยนแปลงหยังซี้นะ อันนี้ตัวนี้เบียร์กินยังบ่ทันถึงเดือนนะคะ รู้สึกว่าจะประมาณแบบ เออสามนี่ซองที่สาม คือเบียร์ก็กินไปแบบว่าแค่มื้อละเม็ดเนาะ มันก็บ่ได้หนักหนาสาหัสอิหยัง เรากินหลังอาหารทุกทุกมื้อนะคะ กินตอนใดก็ได้กินตอนเช้าหรือหรือตอนแลงก็ได้ แต่ว่าเบียร์จะกินหลังอาหาร ส่วนมากเขาจะให้กินหลังอาหารนะคะ อาหารเสริม เอ่อ ประโยชน์ของมันก็คือแบบที่เบียร์เลือกกินก็คือว่ามันมันมีส่วนในการช่วยเกี่ยวกับผิวพรรณนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เบียร์บ่ค่อยได้พักผ่อน ผิวมันก็เลยบ่ค่อยแบบบ่ค่อยเต่งตึงเนาะ เออ ก็เลือกก็เลือกกินสองตัวนี้เพราะว่ามันจะช่วยในการบำรุงด้านสมอง ด้านอารมณ์ แล้วก็บำรุงด้านสายตา แล้วก็ผิวพรรณเนาะค่ะ ชะลอริ้วรอยก่อนวัยจั่งซี้นะ เออ จริงๆแล้วถามว่ามันมโนบ่ เบียร์เชื่อว่ามันมันมันต้องแบบคล้ายๆว่าเป็นเรื่องมโนอะนะ พวกอาหารเสริมพวกนี้ แต่ว่ามันมันจะเป็นไรไปอะ ถ้าเรากินแล้วเรารู้สึกว่า เออ เราอยากจะกินอะไรที่มันทดแทนในส่วนที่เราไม่ได้กิน แต่ละมื้อเนี่ยอาหารที่เรากินในส่วนมากผักกับผลไม้นี่บ่ค่อยได้กินเนาะ เบียร์ก็อยากหาอิหยังเสริมๆเข้าไปแบบว่าให้มันให้มันมีให้มันครบสารอาหาร ถึงถึงแม้มันจะเป็นปริมาณที่น้อยอยู่ในในในเม็ดตัวยาเนี่ยนะคะ แต่มันก็ยังดีกว่าเราบ่ได้กินเกี่ยวกับพวกผลไม้พวกผักอิหยังเลยเนาะ คือว่ากินเสริมๆไป ถึงจะมโนก็ช่าง แต่กินไปแล้วทำให้คุณรู้สึกว่า เออ วันนี้เรากินผลไม้แล้วนะ เออ จริงๆแล้วมันอาจจะเป็นแค่อาหารเสริม แต่ว่ามันก็ช่วยได้แหละในระดับหนึ่ง จะไปหวังผลกับมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ และทันท่วงทีมันไม่ได้นะคะ พวกอาหารเสริมนี่มันบ่แม่นยารักษาโรคเด้อค่ะ อันนี้ก็คือคลิปวิดีโอนี้เฮ็ดขึ้นมาเพื่อว่าที่จะแชร์ให้เพื่อนๆใน Facebook ของเบียร์แล้วก็พี่ๆน้องๆใน Facebook ได้เบิ่งกันนะคะว่าโตใดที่แบบว่าเออกินกินแล้วมันดีแล้วมันหาซื้อง่ายแล้วมันราคาถูกจริงๆเนี่ยเบียร์นะเฮ็ดคลิปขึ้นมาพอดีอยากจะแชร์ประสบการณ์จริงๆเบียร์กินเองเบียร์ถึงกล้าเว้าเบียร์ใช้เองเบียร์ถึงกล้าเว้านะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่จะอยู่ในคลิปต่อไปนี้คือว่าเบียร์อยากแชร์ให้เพื่อนๆรู้ว่าของดีราคาถูกหาซื้อง่ายมันมีอยู่ในโลกแล้วมันก็ไม่ได้ร้ายแรงตรงไหนคือว่ามันไม่ไม่ไม่ได้มีข้อเสียอะไรเลยที่ทำให้ชีวิตเรามันจะแย่มันกินเข้าไปแล้วมันมีแต่ดีนะคะของพวกนี้ ลางคนก็ว่าโอ้ยกินอาหารเสริมหลายๆเป็นโรคตับอิหยังซั้นซี้โอ้ยบ่ต้องไปซีเรียสมันค่ะโรคตับบ่ต้องมาเว้าถึงการกินยาเลยสิเป็นโรคตับนะซุมื้อนี้ก็เออพากันกินเหล้ากินนั่นกินนี่บ่ย้านเป็นโรคตับแหน่บ่เออมันก็ต้องย้านแหละแค่อาหารเสริมอย่าไปซีเรียสเรื่องตับเรื่องไตสุดท้ายสิตายมันก็มีโรคคือเก่าหัวปอดมันนั่นล่ะค่ะกินอันใดดีกินไปโลดเนาะค่ะเนาะ สี่สิบห้าสิบบาทมันไม่ได้เป็นเรื่องยากแล้วมันก็ไม่ได้เปลืองตังค์คุณตรงไหนเลยลองซื้อมากินดูสิได้ลองไปพร้อมๆกันเนาะนี่เบียร์ก็เพิ่งกินได้ยังบ่ถึงเดือนเบียร์ก็จะลองกินไปเรื่อยเดี๋ยวถ้าดีหรือบ่ดีจั่งใดก็คอยเบิ่งการเปลี่ยนแปลงของเบียร์ต่อไปเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ไปแล้ว